เอาเลยครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Power Wave Special กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแผนนี้เลยครับทุกคน 4-2-2-2 ครับ เป็นทีมที่เป็นแผนที่ผมเนี่ยเพิ่งได้ลองใช้มา และก็น่าจะไหวพอสมควรครับ เราจะไปลองเล่นในโหมดแคมเปญเลเวล 19 กันเลยครับทุกคน เอาเลยครับเข้าสู่เกมงานแข่งขันครับ FC ปอร์โตจะเจอกับ ไม่รู้จักตราทีมครับผม เอาเลยครับปอร์โตในเสื้อสีน้ำเงินลายขาวครับ ฝั่งตรงข้ามเป็น ลายคล้ายๆของบาร์เซโลนาเลยครับเริ่มเขี่ยบอลครับ อยู่ที่เวลิน ขึ้นมาโยนครับ ยิง skill ไป อย่างได้ที่โยนครับ ค่อยๆตั้งเลยครับค่อยๆครองบอลไป ออกมาที่อามาวี จะขึ้นมาเร็วเลยหรือเปล่าครับลูกนี้เน็ตเวด แม่แล้วตีกันเองกับอามาวีครับจังหวะนี้ เป็นบอลเก็บได้ของเอาเลยครับโอ้โหแล้วเกือบดักได้เหมือนกันครับจังหวะนี้ชาเบกัส เก็บมาที่ปูโย ไหลกลางมาเมสซี่ แหมของบอลน่ากลัวเหมือนกันนะครับทีมนู้นเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ ยังไม่ผ่านเวยินลินครับแล้วเบคแคมเก็บได้จังหวะนี้ เนต้าวางยาวมาให้กับลูมิเกโฮแล้วแม่เจอโรโบเต็งนี่ลงมาทันครับวิ่งมาหม่งสกัดออกข้างไปได้ครับ เป็นลูกทุ่มของปอโต้ครับทุ่มมาอย่างวันนี้ให้โยนครับหลอกจะเปิดแล้วไหลมาที่อิเนสตา ปั่นด้วยสายลูกนี้โอ้โหปัดปลายมือครับผม น่าจะเป็นนาวิดิยาเลยครับปั่นลูกนี้ แม่ดูการหลอกของโยนครับนั่นไหลขึ้นมาอิเนสตาปั่นด้วยสายลูกนี้แม่ปลายมือครับผม โอ้โหบอลจะเสียบเสาอยู่แล้วครับ บอลนี้กระเด้งพื้นไปทีหนึ่งครับ วันนี้ยังไงครับ ไปแคมเรียกเพื่อนมาครับ มาเวียได้บอลไหลคืนไปแคมโอ้โหไหลแรงไปครับจังหวะนี้ เล่นต่อไม่ได้ครับบอลอยู่ที่เบเยลินล็อกจังหวะนี้เบเยลินยิงด้วยซ้ายลูกนี้หูยังติดเซฟดาวิดเดกา แล้วโอ้โหไม่ยอมให้ออกเลยครับอาโน แล้วจังหวะนี้ยังไงไหลมาอินเนสตาหลอกอีกหนึ่งทีกรรมการจะว่ายังไงโอ้โหกรรมการไม่ว่าอะไรครับเอ็มบัปเป้สวนขึ้นมาจังหวะนี้ เอ็มบัปเป้ขึ้นมากับกริสมันโอ้โห แทงมาจังหวะนี้หลุดเลยครับให้เมสซี่โอ้โหยังติดของมิเชลนอเออร์ครับ แล้ววันขึ้นมาโยนยาววางยาวมาที่ฟันบัตเทนครับได้อยู่ที่ฟันบัตเทน แล้ว ยังไงปูโยแหมปูโยเหนียวจริงครับมีความเร็วด้วยครับตัวนี้ เมสซี่เข้ากลางมาอิมบัปเป้จังหวะสวนกลับขึ้นมาเลยครับ3-3ครับ เอาเลยครับเมสซี่ยิงลูกนี้หูติดเซฟปีเตอร์เช็คครับ โอ้ยืนตำแหน่งของเขาครับแม่ ถ้ายืนตำแหน่งไม่ดีกันอาจจะเจอเมสซี่ยิงในลูกนี้แม่มุดด้วยครับลูกนี้แม่ ปฏิกิริยานี่ไหว สุดเลยครับตัวนี้ แนะนำครับตัวนี้แนะนำใครมีก็ จัดการซะ อัพมาใช้เลยครับทุกคนเอาแล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โหไปอยู่ที่เดดเวด ขึ้นไม่ได้เลยครับจะสวนกลับแม่แต่เพื่อนเติมกันไม่ทันเลยครับ บอลอยู่ที่โยนครับ คืนมามาดินนี่ต้องค่อยๆเคาะเลยครับแผนนี้ จะบุกผีผลามไม่ได้ครับแล้ว ไหลมาเน็ตเวดเข้ากลางมาฟันบัตเทนรอเพื่อน ไปไม่ได้ก็ต้องคืนเลยครับ ออก สายมาอามาวี กลางมาอินสตาหลอกฮูยังไม่ผ่านอยู่ที่เบคแฮม โอ้ขึ้นไม่ได้เลยครับแน่นไปหมดเลยครับทางด้านของ แล้วลูกนี้ยิงหูเรียบร้อยครับเปิดเข้ามาลูกนี้เป็นการหม่งชงเข้ามาของต่อเบลินครับ เปิดมง เข้ามาลูกนี้เป็นบานบัตเทนยิงด้วยขวาครับบูโยเนี่ยลงมาสกัดลงมาช่วยเกมรับแล้วครับเกือบถึงครับแต่วานบัตเทนในเท้ายาวกว่าครับเอาไปยิงด้วยขวาเข้าไปครับเดี๋ยวเป็นการนี้หมดสิทธิ์เลยครับต้องชมทางด้านของเบคแฮมครับที่เปิดเข้ามาลูกนี้แม่ตัดสินใจเสี่ยงเปิดเข้ามาเลยครับ แล้วก็บีลินทันครับ แล้วก็เป็นประตูขึ้นนำของ FC ปอร์โตไปครับ ในนาทีที่ 38 ครับก่อนหมดเวลาครึ่งแรก เอาเลยครับได้ประตูในช่วงเวลาสำคัญซะด้วย เอาเลยครับ ในของทีมตรงข้ามนั้นก็น่าจะต้องเล่นแบบ บุกเพิ่มขึ้นเลยครับ ครับขึ้นมาที่อาโด จี้ขึ้นมาไหลมาเมสซี่ ยังเข้ากลางมาเอ็มบัปเป้ ยิงด้วยขวาลูกนี้แม่เข้ามือปีเช็คครับเราสบายเลยครับ ปีเช็คเปิดขึ้นหน้ามาอิลิมินิเก้โหม่งมาอิเนสตาแล้วเหมือนจะวางยาวเลยครับลูกนี้ให้โยนครับแล้วถึงด้วยครับพักอกลงลูกนี้แล้วเปิดด้วยขวาลูกนี้โอ้โหปูโยงสกัดออกหลังไปได้ครับ แม่ถ้าลูกนี้โหม่งไม่ถึงนี่ก็น่าจะเป็นฟานบัตเทนได้โหม่งเข้ากรอบเลยครับ แต่ว่า ก็ชมมาโมงได้ก่อนเลยครับปูโยต้องชมทางด้านของปูโยเลยครับจังหวะนี้แล้วไหลมาเบคแฮมจังหวะนี้ยังไงเข้ากลางมาเบเยลินยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โห ออกหลังไปแล้วกรรมการก็เป่าจบเวลาในครึ่งแรกเลยนะครับก่อนที่จะไปชมเกมในครึ่งหลังนะครับทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอคนละ1ไลค์เท่านั้นครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมเกมในครึ่งหลังกันต่อเลยครับ อะไรครับเริ่มเกมครึ่งหลังครับ เอ็มบัปเป้ขึ้นมาโบเต็ง เลี้ยงขึ้นมาแม่มีคนเข้าบอลโบเต็งก็จ่ายง่ายเลยครับขึ้นมาเอ็มบัปเป้ยิงด้วยขวาลูกนี้ติดบล็อกครับแต่อัมวีเก็บได้ แล้วก็มาที่เนดเวดออกซ้ายมาเข้ากลางฝากมาที่อินิสตา เบคแฮมรอจังหวะเพื่อนแล้วแทงลูกนี้หลุดมาแล้วครับที่ลูมินิเก้ล็อกหนึ่งที ไหลเข้ากลางลูกนี้โยนครับโอ้ยิงด้วยซ้ายครับน่าผิดหวังครับลูกนี้ What the fuck? ยิงหลุดเสาออกไปเองครับ แม่ ลูมินิเก้นี่จ่ายเข้ามาสวยเลยครับลอดขาของ ไอ ชื่ออะไรนะ บรูโน่ เฟอร์นันเดสครับขออภัยด้วยทุกคน ลอดขาเข้ามาแล้วก็โยนครับก็ยิงได้น่าผิดหวังมากครับตรงนี้ น่าจะดวลกับผู้รักษาประตูเดี่ยวๆแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ ครับไม่เป็นไรครับบอลยังนำอยู่เล่นกันตั้งกันใหม่ครับ ที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสเปิดข้ามฟากมาเมสซี่ไม่เอาบอลลงนี่จริงๆครับแล้วเปิดด้วยขวาให้เอ็มบัปเป้หูหม่งไม่ถึงครับลึกไปหน่อยนึงครับนิดเดียวเท่านั้นครับ น่าจะไม่กี่เซนเลยครับในโยนครับเปิดลูกนี้เปิดกับหลังโอ้โห เสียบอลง่ายๆเลยครับบรูโน่ดวลกับโยนครับโยนครับแย่งมาได้ ไหลเข้ากลางมามันบัตเทนนี่ยังโดนสกัดไปอีกครับ เนี่ยเกมนี้มันอะไรกันครับ บอลเหมือนจะไม่ค่อยเป็นใจเลยครับเริ่มครึ่งหลังมา แล้วออกซ้ายมาโรเบโตคาร์ลอสแล้วไม่ให้ออกข้างไปเองครับจะจ่าย แม่พลาดนิดเดียวเท่านั้นครับโดนครับได้บอลโอ้โหโอ้โหกิสมันยังจับเท้าไปเลย โดนครับยังแก้ตัวได้ครับตรงนี้ ออกข้ามมาอามาวี ไหลมาเนตเวท เข้ากลางมานิสตา ข้ามโอ้ยแล้วติดจังหวะนี้เอ็มบัปเป้จะได้สวนขึ้นมานะครับกิสมันคืนมาเอ็มบัปเป้ดวลกับฟันบิเคนเบลเออร์ไม่ผ่านเลยครับเดี๋ยวผู้ฟันบิเคนเบลเออร์เกือบเสียครับก็เปิดยาวลูกนี้ ให้กับฟันบัตเทน โอ้โหนี่เป็น คาเลสปิโยครับเก็บบอลได้ บอเต็งคาร์ลอสอยู่ที่บอเต็งกริสมัน ซ้ายมาเป็นกับโยนครับ แล้วออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่ม คาร์ลอส มอสมัตคาเรล เอาทางด้านของฟานบัตเทนออกแล้วครับเกมนี้ น่าจะ เขาน่าจะก็ไม่เหนื่อยแล้วครับแต่ว่า เหมือนจะไม่ไหวครับแล้วก็จะเปลี่ยนดูมินิเก้ออกไปครับเอาโรมาริโอลงมาครับผม แล้วก็ น่าจะมีเท่านี้ครับ เอาเลยฟิโก้ลงไปนี่ครับนั่นนี้ ให้เขาไปสร้างความแตกต่างในเกมครับ ไปชมกันต่อเลยครับวันที่นิสตาไหลมาโดมินิเก้ โอ้โหลูกตัวบัวเต็งดักได้ครับลูกนี้ ปูโย ขึ้นที่มันที่บัวเต็ง หนึ่งกับปูโยครับ ออกขวามาจังหวะนี้ที่อาโน โยนยาวมาไม่ผ่านอามาวีเลยครับ เบียดออกสายมาอามาวี ข้ามมาลูกนี้โอ้โหดักบอลกันดีเหลือเกินครับทีมตรงข้าม เมสซี่โยนกลับมาวีอามาวีเดี๋ยวโอ้โหเข้าทางลูกนี้โดนเลยครับ โอ้โหฟันเบคเคนเมาเออร์ครับไปสกัดลูกนี้ แล้วไปเข้าทางของเอ็มบัปเป้ครับยิงด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหน่าเสียดายครับลูกนี้น่าเสียดายมากๆโอ้โห ยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับตีสุดหมดสิทธิ์เลยครับ เป็นความผิดพลาดของฟันเบคเคนเมาเออร์เองครับ นี่ครับเปซี่แทงด้วยซ้ายเข้ามาฟันเบคเคนเมาเออร์โอ้โห สำหรับฟันเบคเคนเมาเออร์ครับ เรียบร้อยครับเป็นลูกตีเสมอครับ เอาละครับเริ่มต้นกันใหม่เลยครับ เสมอกัน 1-1 นะครับโรมาริโอลงมาแล้วจะสร้างความแตกต่างได้หรือไม่อินิสตาไหลมาตอตติไหลมาโรมาริโอ แล้วเสียบลูกนี้โอ้โหคาริสปุโยตัดสินใจเสียบลูกนี้แล้วก็น่าจะเหลืองเลยครับตัดจริงครับ เนี่ยก็น่าจะเถียงยากเลยครับเสียบเข้าไปเต็มๆโรมาริโอเลยครับเพิ่งลงมาครับโดนซะแล้ว เลี้ยงขึ้นมาแล้ว เสียบเข้าข้างหลังเลยครับลูกนี้ ใครเป็นผู้สังหารฟรีคิกก็เป็นเบคแฮมเลยครับจังหวะนี้ปั่นด้วยขวาลูกนี้ครับเบคแฮม ปั่นด้วยขวาลูกนี้ฮูเข้ามือดาวิดเดกีอาครับ มุมแล้วครับแต่ความแรงยังมีไม่พอครับ ทิศทางได้แล้วครับ นะครับบอลมาที่มาติช คืนหลังมาที่ปูโย บัวเต็ง ไหลมาจังหวะนี้ติดโรมาริโอไหลมาลูกนี้ฮูไม่รู้กันกับตอตติเลยครับ เปิดขึ้นมาลูกนี้คริสมันหมงแล้วออกข้างไปครับแม่ยังมีโอกาสครับทางด้านของ FC ปอร์โต ยังมีโอกาสที่จะบุกขึ้นนำเลยครับ เอาเลยครับทุ่มเข้ากลางมาให้ไปแคมโอ้ทุ่มไม่ตรงแล้วจังหวะนี้กรรมการเป่าหมดเวลาในครึ่งหลังเลยครับ เกมนี้ก็เสมอกันไป1-1ครับสำหรับแผนนี้ผมก็เพิ่งลองเล่นได้แค่ น่าจะประมาณ5นัดเองครับ สำหรับวันนี้ก่อนจากกันไป ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนขอเถอะคนละไลค์เองนะครับ แล้วก็ ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ